สวัสดีครับ ในครั้งนี้นะครับก็อยากจะมาแบ่งปันวิธีการเข้าเล่นนะครับ ซึ่งเป็น วิธีการ มอง จุดเริ่มต้น ของการวิ่งแรงๆของ ราคาเนี่ยนะครับ แล้ว มันดียังไงนะครับ ก็คือ ถ้าเราได้จุดเนี้ย มันจะคุ้มค่านะครับ มันจะคุ้มค่าก็คือราคาเนี่ย จะวิ่งไกลๆเลย แล้วก็ความเสี่ยงเราก็จะไม่สูงมากนะครับ ความเสี่ยงก็จะไม่สูงมาก ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ย สามารถทำได้ถึง 10 เท่าของความเสี่ยงนะครับ เพียงแต่ณจุดเล่นตรงนี้ มันไม่ได้มีทุกวันนะครับ มันไม่ได้มีทุกวัน เราอาจจะต้อง คืออย่างที่บอกในทุกครั้งแหละเนาะว่าเราก็มี ท่าไม้ตายในการเล่นหลาย ๆ แบบใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแบบนี้มันไม่ได้มีทุกวันเราก็ รอให้มันเกิดภาพแบบนี้ชัดๆ ถึงจะเข้าเล่นนะครับ ชื่อของมันก็คือตัว Parabolic Move นะครับ ถ้าตามคณิตศาสตร์ก็คือการแบบขึ้นที่มันเคลื่อนไหวเป็น โค้งๆแบบขึ้นไปแรงๆ ที่ slope มันเปลี่ยนอย่างรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าในการเทรดก็คือ ถ้าผมแปลง่ายๆนะ แปลง่ายๆสำหรับ Parabolic Move ของการเทรดนะครับ ก็คือ รูปแบบที่ ราคาเนี่ยนะครับ มัน ความผันผวนของราคาเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ ก็คือ จากตอนแรกที่ ราคาเหวี่ยง ประมาณหนึ่ง แต่พอถึงจุด หนึ่งที่ ตลาดเห็นพ้องต้องกันก็คือเห็นว่า ราคาควรจะวิ่ง ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะเป็นเพราะข่าว อาจจะเป็นเพราะ พื้นฐานอะไรก็ว่าไปแล้วแต่นะครับ หรือมีใครออกมาประกาศอะไรตอนไหนแล้วแต่นะครับ มันทำให้ราคาเนี่ยวิ่งแรงแล้วตัว เขาเรียกว่า ทำให้ความชันของการวิ่งเนี่ยมันสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ สูงขึ้นจนพีกอะจนแบบสูงมากๆ แล้ว พอความชันเริ่ม ไม่สูงขึ้น ก็ถือว่าการเคลื่อนไหวรอบ นั้นเนี่ยให้มันจบไปอย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะในการ ดูเพื่อหา รูปแบบตัวนี้ Parabolic Move เนี่ยนะครับ ก็จะ สำหรับผมเนี่ยผมกำหนดเป็น 4 ข้อ นี้แล้วกันนะครับว่า ถ้าจะดูแล้วจะใช้การเทรดกับตัว Parabolic Move เนี่ยควรจะ ดู อะไรก่อนบ้างนะครับ ข้อแรกสุดนะครับก็คือ ก่อนที่มันจะเกิดตัว Parabolic Move เนี่ยคือ slope จากตรงนี้แล้วก็ เปลี่ยนขึ้นไปแรงๆเนี่ยนะครับ มักจะมีการรูปแบบการกลับตัวของราคาก่อน ซึ่งรูปแบบการกลับตัวของราคานะครับ ถ้าเกิดดู สิ่งที่ผม ได้แชร์มาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ก็จะ ควรจะเกิดรูปแบบการกลับตัวเนี่ยแถวแถวแนวรับแนวต้านจริงไหม มันก็ควรจะเป็นแนวรับแนวต้านใน time frame ใหญ่ๆด้วยใช่ไหมครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะพยายามให้มันสั้นลงนะ ก็คืออาจจะอธิบายให้มันเร็วขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ลองดู ในภาพใหญ่ก่อนนะครับ ในภาพใหญ่เนี่ย จะเห็นว่าณตรงนี้นะตรงนี้ เนี่ยนะครับ มีการพักตัวในภาพ อันนี้เป็น ชาร์ตทองนะ ชาร์ตทองแบบ เป็นวันนะครับ เป็นวันนะครับหนึ่งแท่งคือ1วันเงี้ยนะ มีการพักตัวตรงนี้นะครับ มีการพักตัวตรงนี้ แล้วก็มีระดับแนวรับอยู่ตรงนี้เนาะ ซึ่งมาจากแนวต้านมาเป็นแนวรับนะครับนะ ตรงนี้นะ จากแนวต้านมาเป็นแนวรับนะครับพอดี แล้ว ก็ ลงมาที่แนวเดิมนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ย ในภาพเล็กนะครับ เล็กจริงๆเลย ปึ๊บ ในภาพเล็กก็คือตรงนี้ ย่อหน่อยย่อหน่อยจะได้เห็นภาพเดียวกันนะครับ นี่ก็คือที่ตีกรอบพักตัวเมื่อกี้นะครับ แนวต้านมันเป็นแนวรับตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้นี่ก็เป็นรูปแบบพักตัวละรูปแบบกลับตัวรูปแบบใช่ไหมครับ head and shoulder จริงไหม ตรงนี้ก็เกิดตรงนี้อีกรอบนึงอย่างนี้นะครับ งั้น มักจะเกิดรูปแบบกลับตัวก่อน แต่ไอ้รูปแบบกลับตัวเนี่ยยังไม่ได้เป็น สัญญาณบอกว่าการเคลื่อนไหวต่อไปจะเป็น Parabolic Move นะ ความชันจะเปลี่ยนอะไรเงี้ยนะครับ ให้เรา สังเกตคอยสังเกตต่อไป หรือ ใครเซียนๆแล้วก็หาจังหวะเล่นทำกำไรแถวนี้สักครั้งหนึ่ง ก่อนก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้มาขยายดู ก็ อันนี้คือจุดสังเกตแรกก็คือเกิดรูปแบบกลับตัวก่อนเนาะ โอเคเรามาดูที่ตรงนี้มีรูปแบบกลับตัวเสร็จปุ๊บราคาวิ่งเฉยๆใช่ไหมครับราคาวิ่งเฉยๆพักตัวลงมาใหม่แล้วก็วิ่งเฉยๆใหม่ถูกป่ะครับ แล้วก็ อ๋อสองข้อนี้ก็คืออธิบายเมื่อกี้เลยนะครับก็คือ มักจะเกิดรูปแบบกลับตัวซึ่งรูปแบบกลับตัวมักจะเกิด ในกรอบการพักตัวของ time frame ใหญ่จริงไหม เมื่อกี้นะสองข้อทวนอีกรอบเลยแล้วกัน อยู่ในกรอบการพักตัวของ time frame ใหญ่คือตรงนี้กรอบนี้ใช่ไหมแล้วรูปแบบพักตัวอยู่ในกรอบนี้อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า ถ้า ดูคลิปที่แล้วเนี่ยอาจจะตีความได้ว่าตรงนี้มันพร้อมที่จะวิ่งกลับขึ้นไปต่อเป็นเทรนอีกสักรอบหนึ่งนะครับมันพร้อมที่จะวิ่งกลับขึ้นไปต่อนะ โอเค เรา ย้ายกลับมาดูตรงนี้ นะครับแล้วก็ ตอนที่ราคากำลังค่อยๆขึ้นเฉยๆเนี่ยนะครับมันมักจะสร้างกรอบราคา นะครับสร้างกรอบราคาคือความชันระดับหนึ่งแล้วก็ถ้าเรา ทำตัว channel ขึ้นมาเนี่ยนะครับตี trend line แล้วก็มี channel ขึ้นมาเนี่ยมันมักจะวิ่งอยู่ในกรอบ ถ้าแปลอีกอย่างหนึ่งก็คือความผันผวนของราคาช่วงนั้นเนี่ย มันไม่ได้เหวี่ยงมากกว่าเดิมถูกไหมมันเหวี่ยงเท่าเดิมมันก็อยู่ในกรอบเดิมอย่างเงี้ยนะครับ ความผันผวนไม่ได้มากกว่าเดิมแล้วอยู่ๆก็กระชาก ทะลุกรอบ ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับอยู่ก็กระชากทะลุกรอบขึ้นมาแล้วก็ยกความชันขึ้นมา เนี่ยนะครับยกความชันขึ้นมาข้างบน นะจากความชันตอนแรกคือเส้นนี้ เนาะแล้วก็ ยกความชันขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ นี่แหละ เป็นจุด เริ่มเข้าเล่นที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับถ้า แชร์ส่วนตัวเลยก็คือ ผมจะ เล็ง เนี่ยถ้า เห็นแบบนี้เนาะแล้วก็เนี่ยมีแบบเนี้ย จะเล็งจุดเข้าประมาณแถวนี้ นะครับประมาณแถวนี้หนึ่งครั้ง นะ แล้ว ถ้ามันไม่ move อ่ะ ถ้ามันไม่ move ก็คือไม่ทะลุอ่ะ ซึ่งกรอบตรงนี้ผมทำให้ดู มันไม่ทะลุขึ้นเนาะ มันไม่ทะลุขึ้นใช่ไหมครับเราเข้าแถวนี้เนี่ยมันติดแล้วไม่ทะลุขึ้นมันลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะออกไปก่อน หรือ ไม่ออกก็ต้อง แบ่งไม้เล่นไม่ได้เล่นทีเดียวเต็มอะไรเงี้ยนะครับแบ่งไม้เล่นอันนี้เดี๋ยวค่อย มีเวลาไม่ใช่มีเวลามีเวลาอยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยมาทำวิธีการ เข้าวิธีการแบบแบ่งไม้เข้าอะไรเงี้ยนะครับให้เพิ่มแล้วกันนะครับหรือว่าไปหาอ่านเพิ่มเติม ที่อื่นก็ได้ไป search ใน Google ในอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ว่าวิธีการแบบซอยไม้เข้าเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าไม่ผ่านเนาะแปลว่ามันยังไม่ move เนี่ย ก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ อันนี้ ครั้งที่สองเนี่ยมันลงมาพักใช่ไหมครับแล้วก็ทำเหมือนเดิม1 2เนี่ยเหมือนเดิม ก็จะได้กรอบนี้ ใช่ไหม อันนี้แชร์ส่วนตัวนะครับ ผมอาจจะเข้าตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะ เพราะมัน1 2 3เนี่ยนะ เข้าตรงนี้ละ นะครับแล้วก็มาเข้าเพิ่มตรงนี้อีกที เพราะว่า เข้านี้ก็ ตรงนี้ก็ทะลุ ตรงนี้ขึ้นมานะครับแต่มันยังไม่ไปต่อเพียงแต่ไม่ไปต่อปุ๊บจากต้านกลายเป็นรับเห็นไหม จากต้านกลายเป็นรับแล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยอยู่บนแนวเดิมเนี่ยอาจจะเข้าเพิ่ม ไม่ทะลุ อันนี้ไม่รู้ละถ้าไม้เหลือพอก็อาจจะเข้าถ้าไม่เหลือพอก็อาจจะไม่เข้านะครับ แต่ถ้าทั้งหมดแล้วเนี่ยยังเข้าไม่ครบอาจจะมาเข้าตรงนี้อีกทีหนึ่งให้มันครบ เพราะว่า ตรงนี้ยก slope ละจริงไหมยก slope ละทะลุ ต้านตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย เป็นสัญญาณเข้าละ เขาเรียกว่าสัญญาณเข้าสุดท้ายก่อนที่จะวิ่งอ่ะ ถ้าไม่ทะลุจริงก็คือ ทะลุขึ้นมาแล้วก็ย้อนลงมาก็ต้องจำเป็นต้องออกนะครับจำเป็นต้องออกเพราะว่า ถ้าไม่วิ่ง ก็แปลว่าไม่วิ่ง <laughs> แปลว่ามันมีสิทธิ์ที่จะกลับลงมาเล่นในกรอบ เนี้ยกรอบใหญ่ของ time frame ใหญ่ตรงเนี้ย เหมือนเดิมได้นั้นก็จะเสียเวลาถือไปอีกอะไรเงี้ยนะครับ แล้วถ้าเกิดกลับตัวไปเลยก็อาจจะโดน stop ไปเลยซึ่งราคา ถ้าเราได้เข้า ตั้งแต่แถวนี้ ใช่ไหม แถวนี้กันเข้าตั้งแต่แถวนี้มันจะมักจะมีกำไรหน่อยๆให้เราอยู่แล้วอ่ะ ก็อย่าให้มันกลับมาขาดทุนนะครับ <laughs> วิ่งไปแล้วชนเนี่ยไม่ผ่านอะไรเงี้ย ก็อาจจะไว้ก่อนนะครับหมายถึงทะลุตรงนี้แล้วก็ไม่ผ่านอ่ะมันวกกลับ อาจจะไว้ก่อน เดี๋ยวรอบหน้าว่าเอาใหม่ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับแต่อันนี้ทะลุผ่านนะครับ ผ่านไปเลยแล้วก็ยกขึ้นยกขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามันยก slope ตราบใดที่มันยังยก slope ขึ้นไปเรื่อยๆยก slope แปลว่าอะไรแปลว่าเวลาที่ราคามันพักตัวครับมันวิ่งขึ้นมาแล้วก็พักตัวถูกไหม จุดที่มันพักตัวมันยกสูงขึ้นเนี่ยพักตัวตรงนี้ปุ๊บมันก็ยกสูงขึ้นเนี่ยนะครับ มันขึ้นมาใหม่แล้วก็พักตรงนี้มันยกสูงขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ย แปลว่าการวิ่งแบบ Parabolic Move ยังไม่จบ แต่ถ้า มันขึ้นมาปุ๊บแล้วมันลงทะลุ slope แปลว่าตรงนี้จบ confirm ว่าจบแน่ๆแต่เราจะออกแบบไหนเนี่ยอันนี้แล้วแต่เลยครับแล้วแต่เลยถ้า แบบเนี้ย ส่วนมาก ผมก็จะเหมือนเดิมอ่ะ ผมไม่ทีเดียวหมดอ่ะ อย่างเงี้ย3 เท่าไปก่อน แปลว่า เข้า2ไม้ เก็บกำไรเข้ามาก่อนก้อนหนึ่งไม่สนใจ ถ้าไปต่อได้ค่อยว่ากันอะไรเงี้ยนะครับ หรือเนี่ยมีเข้าเพิ่มตรงนี้อาจจะมีการแบ่งออกอันนั้นแล้วแต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วแต่จุดเขาเรียกว่าแล้วแต่การจัดการหลอตของเราการจัดการจำนวนออเดอร์ของเราอะไรเงี้ยนะครับว่า เราจะเผื่อไว้เท่าไหร่เรา มีจุดสังเกตตรงไหนว่าจะเข้าเต็มเข้าไม่เต็ม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าทะลุตรงนี้เนี่ย ก็ควรจะต้องเข้าเต็มละ แต่ไม่แนะนำให้มาเข้าเต็มที่นี่ที่เดียวอ่ะ เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดมันกลับลงมามันก็จะขาดทุนเป็นก้อนเลยอะไรเงี้ย ถ้าแบบนี้ อาจจะได้เข้าแถวนี้ก็ได้เพราะพักบน trend line ใช่ไหม ก็จะเข้าแถวนี้ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้นะครับ นั้นการหาจุด เข้าแบบนี้ก็จะทำแบบนี้แหละนะครับ เนี่ยอันนี้ไม่ยก slope มันไม่ยกขึ้นแล้วก็ตรงเนี้ย ยังไงต้องออกให้หมดเนาะต้องออกให้หมดซึ่งอันนี้คือ3เท่าใช่ไหม ถ้าผมต่อ มันไปอีก ปึ๊บ ต่อมันไปอีก4เท่า เดี๋ยวนะ3เราขึ้นไปอีก3นี่เป็น9เนี่ยถ้านับหมดตรงนี้ก็ได้10ละ10กว่าด้วย10กว่าเท่าด้วยของความเสี่ยงนะครับ10กว่าเท่าของความเสี่ยง ไม่ใช่10กว่าเท่าของพอร์ตนะ10กว่าเท่าของความเสี่ยงนะครับ อย่างเงี้ย ซึ่งหลายๆครั้งก็จะเป็นแบบนี้นะครับลองหาดูอีกสักอันไหม เริ่มจาก ข้อหนึ่งเลยก็คือ พักตัวของ time frame ใหญ่จริงไหม เพราะนั้น ตอนนี้แล้วกัน แนวต้านเป็นแนวรับ ใช่ไหมครับแนวต้านกลายเป็นแนวรับ ตรงนี้เป็นกรอบพักตัวของ time frame ใหญ่ผมเอาตีกรอบเฉพาะตรงนี้แล้วกันนะ ลงมาที่ time frame เล็กนะครับ เจอไหมเนี่ย ยากจัง โอเค ตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวไปไหนแล้ว ตรงนี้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  นี่ pattern กลับตัวเนาะ จะอ่านเป็น double หรือ triple ก็ได้นะ bottom นะ ตรงนี้มี pattern กลับตัวไหม ถูกไหมเพราะว่าพักเบรก นะครับเบรกแล้วก็พักบน แนวได้จากแนวต้านกลายเป็นแนวรับ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยนะครับ นั้นตรงนี้ นะ slope แล้วก็ จริงน่าได้เข้าแถวนี้ไปสักทีละ ตรงนี้ก็คงต้องปิด <laughs> สักทีแล้วเหมือนกันว่าแท่งยาวอย่างนี้เนาะ แต่ทีนี้ก็เหมือนมีใหม่ตรงนี้อีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ ทีนี้ ก็ดูอย่างนี้ ยก แล้วก็ slope ยกขึ้นใช่ไหม เนี่ยครับจุดเนี้ย Parabolic Move ละ slope ยกขึ้น ตรงนี้เท่าเดิม ก็มายกตรงนี้อีกรอบ ตรงนี้อีกรอบนะแต่จริงๆเอาชัวร์ก็คือถึงตรงนี้ เนี่ยทะลุ trend line นี้ลง ปิดหมดละไม่สนใจ <laughs> ปิดหมดละไม่สนใจทีนี้ลองมาดูความคุ้มนี้ว่าได้ไหมอะไรเงี้ยนะ สมมติว่าเข้าแถวนี้1 2 3เนี่ยเข้าตรงนี้ อาจจะได้ราคานี้เลยก็ได้ มั่วๆไปนะ3เท่าได้นะ เท่าได้10เท่าได้ไหม ก็พอได้ก็พอได้ เพราะตรงนี้มันเกินอยู่แล้วตรงนี้มัน3ของ3มัน9อ่ะ9บวก3 12อ่ะ เนี่ย12นะครับ อย่างเงี้ย ลองทำความเข้าใจดูมันอาจจะเข้าใจยากถ้าเกิดแบบมาฟังตรงนี้ครั้งแรกครั้งเดียวอะไรเงี้ยนะอาจจะเข้าใจยากลอง ย้อนกลับฟังอีกรอบดูก็ได้นะครับ ถ้าได้จุดเนี้ย กำไร5เท่า10เท่าเนี่ยมี ให้เห็นแน่นอนนะครับอาจจะถ้าเป็นทองเนี่ย10เท่าความเสี่ยงเนี่ย เจอบ่อยมากแต่ว่าถ้าเป็นพวก คู่เงินอย่างอื่นนะครับที่ไม่ใช่แบบอะไร GU ที่แบบเยอะๆที่มันเบี่ยงเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะได้สัก5เท่า3เท่า ก็มีนะครับ ประมาณนี้ สรุปอีกรอบหนึ่งก็คือ Parabolic Move เนี่ยนะครับเราจะ ดู ลักษณะเพื่อจับ การเล่นมันยังไงนะครับParabolic Move ก็คือการที่แบบราคามันวิ่งแรงๆ แล้วก็ วิ่งจน slope มันชันขึ้นเรื่อยๆ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าว่าราคามันก็จะวิ่งแบบไปไกลมากๆนะครับ แล้วก็เร็วมากๆด้วย นะ ก่อนที่จะเกิดเนี่ย มันมักจะมีรูปแบบ กลับตัวของราคาก่อน ซึ่งไอ้รูปแบบกลับตัวของราคามักจะเกิดบน แนวรับแนวต้านของ time frame ใหญ่ถูกไหม แล้วจะเห็นการพักตัวใน time frame ใหญ่อยู่ นะครับ แล้ว พอเกิดเรียบร้อยเนี่ย ราคา วิ่ง ทะลุ ตัวเขาเรียกว่า วิ่งเปลี่ยนความชันดีกว่า ซึ่งความชันเราก็ดูได้ด้วยการใช้ trend line เนาะ ตรงนี้ความชันเท่าเดิมถูกไหม แต่ตรงนี้มันยกขึ้นเนี่ย ความชันมันเปลี่ยนไป ตรงนี้ความชันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยนะครับ สัญญาณ ที่ confirm ว่ามันเกิด Parabolic Move แล้วก็คือตัวความชันที่มันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยนะครับ ความชันที่มันเปลี่ยนไปแบบนี้ นี่คือข้อ 3 แล้วก็ข้อ 4 ก็คือถ้าเกิดความชันมันยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นนะ ถ้าเท่าเดิม ก็ยังเฉยๆนะครับ แต่ถ้ามันเพิ่มขึ้นเนี่ยแปลว่าการเคลื่อนไหวครั้งนั้นมันยังไม่จบ ถ้ามันยังไม่จบ เราก็ยังสามารถ run กำไรต่อไปได้อีกนะครับ run กำไรต่อไปได้อีกเนาะประมาณนี้นะครับ ลอง เอา เรื่องนี้ ไปปรับใช้ดูนะครับ ลองเอาเรื่องนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการ หาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆอะไรพวกนี้ครับ อาจจะ รอดูคลิปถัดไปเรื่องที่ผมพูดทิ้งๆเอาไว้อะไรเงี้ย พวกแบบรูปแบบกลับตัว พวกแบบ แนวรับแนวต้านอะไรเงี้ยนะครับ พวก การใช้การตี trend line ทำยังไง ถ้าใครไม่เป็นอะไรเงี้ย ก็ เดี๋ยวผมค่อยทำไว้เพิ่มให้นะ หรือถ้าเกิด โอ้ขี้เกียจรอหรือว่า ดูขี้เกียจดูคลิปเก่าๆที่เหลือแล้ว ลอง ผมก็มีคอร์สเรียนอย่างนี้ดีกว่า ผมก็มีคอร์สเรียนนะครับ ซึ่งก็จะใส่ทุกอย่างลงไปหมดเลยตั้งแต่ต้นจนจบนะ ตั้งแต่แบบไม่เป็นเลยเลือกโบ๊ทไงนู่นนี่ไปจนจบเลยอ่ะ จน ดูเรื่องพวกนี้เป็น ฮะ แล้วก็ไอ้พวกแบบจังหวะการเล่นพวกนี้ผมก็จะใส่ลงไปในนั้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันม้วนเดียวจบในนั้นเลยนะ ก็ ถ้าสนใจ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือในโพสต์กับใน ใต้คลิปใน YouTube อย่างเงี้ยนะครับ ในโพสต์ในเพจ Facebook อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ วันที่27นะครับ ขอ ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับวันที่27เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีสอนสดนะครับแต่ว่าเป็นสอนสดในกลุ่มไม่ใหญ่มากแหละใช้สถานที่ของเพื่อนนะเป็นร้าน เป็น co-working space ของเพื่อนเนาะที่เพิ่งเปิดอ่ะก็เลยช่วยกันโปรโมทด้วยนะครับราคาแบบ ถูกเขาเรียกว่าแทบจะเรียนฟรีก็คือราคาแค่500 บาทนะครับ เข้ามาร่วมกันได้เพราะอยากให้คนมาเยอะๆมาโปรโมทพื้นที่นะครับ เนาะแต่มันเป็นที่เชียงใหม่นะครับที่เชียงใหม่นะเดี๋ยวผมทิ้ง Facebook ของร้านเขาให้แล้วก็ เพราะว่าร้านก็สวยมากนะครับร้านก็สวยมากผมลองไปแล้วก็แบบโหมันแจ๋วจริงๆนะครับ แล้วก็ จะทิ้ง เขาเรียกว่าไงรายละเอียดการเรียนการสอนวันนั้นการสัมมนาวันนั้นนะครับซึ่งหัวข้อคือ Entry and Exit เนาะ จุดเข้าจุดออกที่ ทำที่เขาเรียกไง ทำกำไรได้คุ้มแล้ว สามารถลิมิตผลขาดทุนได้ ดีอะไรเงี้ยนะครับ เอาประมาณนี้นะเดี๋ยวทิ้ง ลิงก์ เนื้อหาลิงก์ รายละเอียดไว้ให้นะครับโอเคก็ขอบคุณนะครับที่รับฟังมาถึงตรงนี้ตอนนี้เนาะ โอเคอันนี้สั้นลงเพราะว่าพยายามรวบๆแล้วว่าลด ตัวอย่างลงอะไรเงี้ยนะครับก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามได้นะว่าลดตัวอย่างลงอาจจะอธิบายไม่ได้เยอะยาวเหมือน2ครั้งแรกเนาะ ก็ โพสต์คอมเมนต์ถามได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ โอเคยังไงก็ขอบคุณมากๆที่ รับฟังมาจนจบถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ ไว้ พบกันครั้งหน้าจะเอาเรื่องอะไรมา แบ่งปันอีกนะครับเดี๋ยวก็รอดูกันเนาะ วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย